ดมันตึงเหมาะ
ค่ากินเขียดค่ะที่เราไปสั่ง
ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่ส้มก็จะพาทุกคนมาแกงแคเขียด เออเคยกินกันไหมล่ะ แกงแคเขียดปะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีผักอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นผักชนิดนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามะแขวงนะคะ บ้านแม่เรียกมะแขวงนะ ภาคกลางเรียกว่ามะเขือพวง มะเขือพวงนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะ เมนูแกงคั่วเขียดของเรา มะแขวงออกใหม่กำลังสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้ดูสิคะ โอ้โห จะเก็บผักเผ็ดไปด้วย อันนี้ดอกมันนะคะ ผักชนิดนี้จะให้รสชาติความเผ็ดนะทุกคนนะคะ เป็นเผ็ดหรือเด็ดลิ้นนะคะ ดอกเหลืองๆนะคะ ผักเผ็ดหน้านี้ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน
เก็บผักเผ็ดเรียบร้อยแล้วก็มาต่อที่มะเขือแจ้กันเลยค่ะ เราจะเก็บเอาลูกเล็กๆนะ แต่ว่าก็ต้องระวังเจ้าตัวนี้ด้วยนะ ช่วงนี้ฤดูร้อนเจ้าแมงบงก็จะเยอะ ต่อมาเรามาเก็บผักชนิดนี้กัน และนี่ก็คือหอมป้อมเปอร์เมือง เป็นหอมป้อมเปอร์ที่ออกโดยเมล็ดมันปลิวกระจาย ใบของเขาเนี่ยจะติดดินเลยค่ะ มีความหนาแล้วก็หอมมาก และตรงนี้ก็รดน้ำบ่อยซะด้วย ใบนี่สวยเลยค่ะ ต่อมาแม่ก็จะพามาเก็บยอดฟักทอง เอาสัก สามสี่ ยอดก็พอ ต้นฟักทองคุณปู่ปลูกค่ะ เอายอดแล้วก็ดอกมันสักเล็กน้อยก็พอ ดูสิคะ ฟักทองเริ่มออกแล้ว อีกหน่อยก็จะได้มาเก็บฟักทองกันแล้วทุกคน ยอดฟักทอง ดอกฟักทองเอาไปผัดอร่อยมากเลย ต่อมามาเก็บดอกแคกันค่ะทุกคน เอาสัก สองสาม ดอกก็พอแล้วค่ะ แกงคั่วเขียดทางเหนือเขาจะไม่ใส่ผักเยอะค่ะมาเก็บยอดพริกกันค่ะ ต้องใส่ยอดพริกด้วยนะ ตามสูตรโบราณนั่นแหละ และมุมสุดของบ้านนี่เลยคือต้นชะอม ต้นนี้มีให้เก็บตลอดทั้งปีเลยนะคะ เห็นยอดชะอมแบบนี้แล้วคิดถึงแกงหน่อไม้แกงเห็ดเนาะทุกคน เก็บผักทุกอย่างพร้อมแล้วตอนนี้เหลือแต่วัตถุดิบหลักเท่านั้นเราต้องตามไปเอา
ไปกันเลยเนาะทุกคน ไปค่ะ
เดินทางต่อประมาณ สิบ กิโลค่ะทุกคนเราจะไปเอาเขียดที่บ้านคุณยายเพราะแม่ได้สั่งไว้ ระหว่างทางแม่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ตอนนี้ข้าวนาปลังกำลังออก สดชื่นกันไหมล่ะคะทุกคน เส้นทางที่จะไปบ้านคุณยายก็มีอยู่สองเส้นทาง แม่ก็เลยเลือกเส้นทางนี้ เพราะว่าจะได้ถ่ายบรรยากาศสีเขียวสดชื่นแบบนี้ให้ทุกคนได้ดู และยิ่งฟังเสียงน้ำไหลนะทุกคนจากรถสูบน้ำเข้าสูบน้ำเข้านากัน เขาใช้รถไถค่ะ ในนาข้าวเขาไม่ได้ปลูกแต่ข้าวนะคะ ยังมีผักพาย ผักบัวกวัก ผักหิน มีปู มีปลาเล็กปลาน้อย เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ และไม่นานก็ถึงบ้านคุณยายแล้วค่ะ พอจอดรถปุ๊บแม่ก็แลเห็นมะนาวอีโปน ไม่รอช้าได้ถูกแล้วไปเก็บกันเลยค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะเก็บผักคุณเลิศไปด้วยนะคะ หรือใบชะพูนั่นเอง ใส่แกงแคแกงเห็ดแกงหน่อไม้หอมมากๆ ใครเคยใส่บ้างคะ ผักหน้านี้มันแล้ง ผักแคนี่ก็ชอบอยู่ที่ชื้นๆนะทุกคน บ้านคุณยายอยู่ที่สูงค่ะ แล้วก็จะมีน้ำไหลผ่าน ผักใบชะพูก็จะออกเต็มเลยค่ะ แล้วก็ออกที่ไหนไม่ออก ไปออกใต้ต้นมะนาวทุกคนเอ้ย น้ำก็เยอะ มะนาวลูกแบบนี้นะทุกคน เอาไปยำ ไปใส่ส้มตำหรือทำน้ำมะนาว อร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะ ลูกสีเหลืองแบบนี้ก็แก่มากแล้วนะคะ เอาไปคั้นน้ำมะนาวกันค่ะ มะนาวต้นนี้มันดกจริงๆทุกคน เห็นแล้วอดใจไม่ไหวเห็นไหมกะว่าจะไปแล้วเห็นอีกลูกก็ยังเด็ดอยู่ ว่าแต่มาเอาเขียดก็หลงอยู่กับสวนยายนี่แหละ นี่ก็คือมะม่วงเขียวใหญ่นะทุกคน เมษานี้ก็คือได้กินแล้วนะ นี่ก็เป็นขนุนไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรดกมาก ดกแบบนี้ลูกน้อยๆเขาเรียกว่าจั่ว เอาไปตำนะทุกคน ตำจั่วขนุนอร่อยมาก ถ้าภาคอีสานก็จะเรียกว่าเมี่ยงขนุน เรียกแตกต่างกันไปเนาะ ขนุนดิบไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปตำหรือซุปหรือเอาไปแกงใส่กระดูกหมูอร่อย แล้วนั่นก็คือต้นมะม่วงเขียวเสวย ปีนี้ดกมาก ปีนี้คงจะได้มาเก็บกินบ้านคุณยายเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านแม่ไม่มีมะม่วงสักต้นเลย เอาล่ะทุกคนแทนแทนนี่ก็คือเขียดครับเอ้ยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนน้องๆสบายดี นี่ก็คือเขียดที่ชาวบ้านไปส่องกันเมื่อคืน กิโลนึงก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่ก็ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน เอ้ยใครอยากเห็นบ้าง เดี๋ยวจะจับน้องมาให้ดู
ไหนจับจับดูหน่อยดิ คือ <laughs> เขียดที่เราว้ายจะออกจะออกทุกคน จะออกนะคะเขียดที่เราไปสั่ง โอ้ถือว่าตัวใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ น้องเขียด ไหนจับจับดูหน่อย ทุกคน ไปบุญแล้ว
เป็นไงทีนี้บันเทิงกันเลยละจ้า ได้เขียดเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงบ้านเรามาเตรียมพริกแกงกันเลยค่ะ และนี่ก็คือผักขัวแค่ที่เราเก็บมา เอาไปล้างและมาเด็ดให้เรียบร้อย แยกส่วนที่จะใส่ก่อนและใส่หลัง กะว่าแกงคั่วเขียดจะไม่ใส่ผักเยอะแล้วนะทุกคน มันห้ามใจไม่อยู่จริงๆ เพราะคนชอบกินผัก เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้จะใช้เตาอั้งโล่ในการทำอาหาร ดังไฟแบบนี้เขียดที่เราลวกไว้ก็จะเอามาย่างไฟ เพื่อที่จะทำให้เขียดนั้นหอม สูตรนี้ก็ทำสืบต่อกันมานานเลยนะทุกคน ทางภาคเหนือเวลาจะทำเมนูเขียดก็ต้องเอาเขียดมาเผาแบบนี้ก่อน ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง หลังจากนั้นจึงนำเอาไปทำความสะอาด
อันนี้ก็คือเขียด เป็นเขียดขาเหลืองนะคะ หรือเขียดโม่นะ นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของเขียด อันนี้ตัวเล็กกว่าค่ะ หากินยากแล้วนะ
และนี่ก็คือเขียดที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะนำมาสับค่ะ สับเขียดเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาตำเครื่องกันต่อค่ะ ข่าตะไคร้รากผักชีใส่ลงไปในครกเลยจ้า ต่อมาตามด้วยหอมมะแขวนแล้วก็ลูกผักชี และที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกแห้ง พริกแห้งจินดาเผ็ดมากๆเลยล่ะค่ะ แกงคั่วเขียดวันนี้จะรสจัดจ้านหน่อยนะทุกคน ตำพริกทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากนั้นใส่เกลือแล้วก็กะปิตามลงไป วันนี้เราจะคั่วกับน้ำ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ตั้งน้ำรอไว้สักเล็กน้อย ใส่พริกแกงลงไปคั่วให้หอม จนได้กลิ่นไหม้ของหม้อแกงสักเล็กน้อย จึงใส่เขียดที่เราสับตามลงไป โอ้โห ทุกคนจังหวะนี้หอมมากๆ หิวข้าวเลยล่ะ สูตรคุณพ่อบอกไว้ว่า เวลาแกงเขียดให้เงี่ยงหม้อแบบนี้ หรือเอียงหม้อ จะทำให้แกงของเราเข้มข้นแล้วก็นัว มันจริงหรือเปล่าแม่ก็เลยลองดู
ชาปนกิจหม้อแกงแหมแล้ว
ตอนนี้น้ำแห้งลงไปสักเล็กน้อย เติมผงชูรสลงไป แล้วก็ต่อด้วยมะเขือผักที่สุกยากทุกคนใส่ลงไปก่อน คนไปคนมาสักพักหนึ่ง เราค่อยใส่ผักอื่นๆตามลงไป แล้วจังหวะที่ใส่ผักแคนี่นะทุกคน ความหอมของผักตีขึ้นมาหิวข้าวสุดๆ มันเป็นความหอมที่ลงตัว เป็นอาหารพื้นเมืองของเรา แต่หากินยากเหมือนกันนะ ไม่รอช้าหิวแล้วล่ะค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยกว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ผ่านไปแล้วเกือบสองชั่วโมงจ้า นี่เลยแกงเขียดของเรา น่ากินไหมล่ะทุกคน ข้าวนึ่งใส่กระติบข้าวรอไว้แล้ว มาจกข้าวแล้วก็โอดแกงแคกันค่ะ แม่อยากทราบว่าทุกคนเคยกินเมนูอันนี้ไหม แบบฉบับคนเจียงไฮ้เจ้า แกงคั่วเขียด บอกได้คำเดียวเลยนะทุกคน ลำแต๊ๆลองไปทำกันดูเนอะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วตอนนี้แม่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ท้ายนี้แม่ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย